บันไดเนาะ รถบริษัทที่ผม
โอ้สิให้เข้าข้าม
ลดอุโมงค์
อุโมงค์เลยวะเนี่ยลอดอุโมงค์เลยวะ โอ้บัว ดี ว่าดี
บีบแกใส่มัน มันบ่เห็นโซ่จ้ะ
นี่
เออไปได้แล้ว
อ๋อ
<laughs> เปียบอบเลยบ่ โอ้โน
อยากนอนกันได้ก็นอน
โอ้ยสมโพด เออ เอาเปมานั่งเฝ้ามันนอนเฝ้าสบายกูหมูหมอนี่ ปวดแล้ว เดินทางต่อ ไปหาโฮมมาหน่อย ไปหาโฮมไม่ เอามุมนี้แหละ เมียนเราวะนี่แหละเราวะ
เหมาะแล้ว
เหมาะสุดแล้ว โอ้ย มาแต่ละเทือสีน้ำมันคือเก่าจักเทือ มาสุดนี่สีน้ำเป็นแดงๆแสดงว่าในมุมนี้ฝนนักเสา ทางเทิงฝนตก ตาสีร่องไส้ แล้วทางไปเก่านี่แหละค่อยๆเติมก็เร่งไป ไปลุยกัน นะน้องบ่มี โทรครับ ผมดูกันครับ ทันแล้ว อ้าวล้างรถต่อไหมล่ะ เออ อยากเห็นล้างรถนะ อันรถสิล่มแล้วรถสิล่มแล้วนะ มาจับรถไว้รถสิล่มแล้วนี่ โอ้โห โอ้โห ได้แต่หัว บูภาษาวะบอกว่าเขาโรงเรียนแหละ
หมดแล้วเนาะ สามต่อสามหมดแล้ว
อืม
สาม สามคนสาม
ห้วยวอดวอด เอามาฮอดห้วยวอดวอด ห้วยวอดวอดนี่คือว่า เป็นห้วยที่มีความสวยงามของน้ำตกตาด ความสูงก็สิประมาณมง200 เมตรเด้ออันนี้คือกะด้วยสายตาที่เราเห็นครั้งก่อนที่เรามาสำรวจเนาะแต่ว่าจุดที่เราจะไปก็คือน้ำตกตาดไพวันหลังจากกลับจากน้ำตกตาดไพวันแล้วจังสิไปแคมปิ้งอยู่ห้วยวอดวอดแต่ว่าตอนนี้เราจะกินข้าวซะก่อน มาพอผู้สาวงามมา
มา
ออนตา ว่ามือฮือ โอ้ยมือฮือแห้งแท้ เอาดีๆจะบอกลงก่อนแท้ๆบอกแท้ๆบอกแท้ๆ
ฮะ
ไปทำได้บ่
บ่ยังคาเวียกอยู่
เวียกเขาออกซะก่อนคาเขาออกซะก่อน ไปตาดไพวันน่ะกลับมา เนาะ เนาะ ถามแม่ก่อนเนาะ ผมเป็นยังได้ไอถามให้ก็ได้
ห้องเพิ่นมา
แล้วก็ไปน้ำเขาว่า
ห้องเพิ่นมากินข้าวแล้วไหม
เอาเด้อกินข้าวน้ำเดียวเด้อ
ไอ้เข้าไหม
แดงซ้ายมากินข้าวใช่ไหม
แล้วอะไรไม่เท่า แม่ออนตาพอออนตามาเด้อพอเท่าไม่เท่าเด้อ
มา
วันนี้นะ
มันเราเก่งป่าเนาะ
ได้ลูกเคยวันนี้แล้ว
แม่งบอกเก่งป่านะมะ
มาผู้ใดแล้วเนี่ย
มาคุณเนี่ยมาคุณ
ไปกดเกิบย่างง่ายเลยทั้ง
ไปประกวดยาทางนี้บ่ เจ้าเจ้า สุดเลยเจ้า เวลาจำเจ้าจำสิได้ แน่ ครับ เอาทุกคนกินข้าวน้ำกันก่อนกินข้าวแล้วย่างต่อ เอาไว้กินข้าวกันมา
มา
โอ้นี่พร้อมนี่พร้อมนี่พร้อมนี่นี่นี่ เอาเด้อเด้อ
เอาเข้า
มาเลย
เป็นกันเองแน่เลยเยอะเลย
เอาได้เอาได้
เอาจาน
ไปฮอดตาดไพวันละอันนั้นละกลับมาบ่
แม่นละกลับมาแล้วก็ไปตัดวอดๆ
ไปนอนนี่เลย
ไปเข้าไปนอนนี่บ่
แม่นเจ้า
กันว่าไปนอนไปกลับจังสีกลับเยี่ยมอันเครื่องถึงนะ
เจ้า โอ้บวง พร้อม ไปนอกสิแบกมันนี่
แบ่งกันคนละน้อย
สนับสนุนการเดินทางโดย